สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สู่กูสุคนสู่หมองสู่บอนสบายดียามแลงนะพี่น้อง สวัสดียามแลงตอนนี้ก็เวลาห้าโมงครึ่งนะคะ อากาศหนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยลมโบยโบยอากาศเย็นเย็นค่ำมาแห้งหนาวพี่น้องอ้ายพี่น้องอ้ายเป็นคนทำบานประตูเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับวงกบเนาะกับบานประตูพี่น้องสั่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เพิ่งจะเสร็จค่ะทุกคนอ้ายเพิ่นก็เลยเอามาส่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดอยู่เรือนน้าบ่าวอยู่ทางพู้นได้พี่น้องคือคลิปเพิ่นก่อนที่น้ำถ่ายพี่น้องเบิ่งนั่นแหละเนาะสั่งไปนะคะ ปีหนึ่งพี่น้องกำลังแล้วสีมืออ้ายข่อยล้วนๆเด้อนี่เด้อพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันว่าสิสวยงามขนาดใดเป็นแนวใดเนาะสีงามอยู่บ่กล้องเห็นเด้ฮะเอาไว้ด้านในค่ะ นี่พี่น้อง สีเฮือนข่อยนะทาแล้วแล้วแล้วเนาะแล้วได้นี่นะสองลืมแล้วพี่น้องได้สีประมาณนี้เนาะเป็นออกควันบุหรี่แบบบ่เข้มบ่สีแบบเป็นควันบุหรี่หั้นนะพี่น้องบ่สดบ่สว่างปานใดเนาะเย็นๆตานะพี่น้องเอากล้องเมียนอยู่ทางใดก็ได้นะใกล้ๆก็ได้นะเด้พี่น้องบานประตูของเฮานะประมาณนี้เลยนะคะสีมือพี่ชายเราเองนะคะ ทุกคนบ่มีสาดบ่ใช่หั่นนะเด้กล่องสาดนะเพิ่นหาแนวห้องอยู่พี่น้องบานประตูก็สั่งในบ้านนี่แหละทุกคนเอ้ยบ่ได้ไปซื้อในเมืองดอกพี่น้องเพราะว่าอ้ายเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเองเด้นี่นะฝีมือเพิ่นเด้อพี่น้องจักเพิ่นจบมาจากทางใดแหละเดี๋ยวสิถามเพิ่นบ่ก้อง คือเฮ็ดเป็นอันนี้นะบานประตูนี่นะคือเฮ็ดเป็นนี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเองเด้พี่น้องเฮ็ดเองทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นรถแก่ดินเด้อพี่น้องข่อยก็สั่งดินนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาถมพื้นเออมาถมมันทีข่อยนะพี่น้องสั่งนำลาวนี่แหละ อันนี้เราน่าจะไปส่งคนอยู่ในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง ประตูปองเอี่ยมแล้วก็ประตูใหญ่พี่น้องเอ้ยแล้วก็เพิ่นสามารถเข้าให้เฮาได้เด้พี่น้อง เข้าบ้านประตูก็ได้เนาะนี่พี่น้องบ้านก็สิประมาณนี้แหละ มูลค่าเท่าไรก็บ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ยจ่ายไปแล้วบ่จื่อเนาะ ก็ประมาณหม้องสองหมื่นพู้นแหละพี่น้องค่าประตูนี่เนาะแต่ว่าเราจ่ายไปแล้วแต่ปีที่แล้ว นี่พี่น้อง
ที่ฟ้าของมึงวะ
มี มีปล่องเอี้ยมมีประตูใหญ่เนาะ นี่เด้ช่าง
เอาไว้เดี๋ยววะ ไอ้ที่ว่าเขาไว้เดี๋ยววะ
จักเลย นี่นะ
อย่ามาท่าชี้เลยที่มึงก็หวย
โอ้ไม่ใช่เขาง่ายดอก ถ้าที่แล้วก็จังเขา
เออเนี่ยวันไหนก็อยู่อ่ะ
เออถ้า
นี่แต่ที่อยากนี้
เนี่ยวันโก้งมันเลย
ทาสีแล้วจั่งเข้า
เอาของไหนสิดอกไอ้ของเกิดเป็นเห็น
โย
เราไม่ได้เหรอวะ
เหลือแต่เข้าแล้วบ่กล้องหรือว่าใด
เออ
เหลือแต่เข้าพี่น้อง นี่ บานประตูใหญ่ก็มีสองบานแล้วก็ มีบานประตูใหญ่บานประตูบ่อนนอนแล้วก็บานประตูทางหลังบ้านเนาะพี่น้องนี่บานประตูกับบานประตูใหญ่อ้ายเฮ็ดเองเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เก่งเดะ ผู้ใดสนใจติดต่อมาได้เด้อ เรียนเฮ็ดเองบ่ก้องบ่ได้ไปสอนทางใดบ่บ่ได้ไปเรียนมาแต่ทางใดบ่
เรื่องจับเห็ดแหละ
เฮ็ดงานก็เก่งหาเงินก็เก่งพี่น้องแต่ว่า หากว่ามีลูกมีเมียนำหมู่อ้ายข้อยนะ
ไอ้เนี่ย
หาให้แหน่เด้อ เอาเอาแบบใดแหละ นี่เป็น
แล้วเนี่ยผมเนี่ย
เมื่อบ่แรง
ครับได้เลย
อะพอปูนามาขนซอยพี่น้องเอ้ย พี่อ้ายนั่นเองนะคะ สเปกแบบใด เขาเจ้าว่าคือบ่มีลูกมีเมียเก่งปานนี้คือบ่เอาลูกเอาเมีย เฮ็ดเป็นเบิดเด้อพี่น้องเด้อโต๊ะตั่งบ่ก้องเก้าองเก้าอี้เฮ็ดได้เบิดเนาะ เฮ็ดตู้เฮ็ดเพียงได้เบิดบ่ตู้เตียงบ่ก้อง
เฮ้ยท่าที่
ฮะพอปูนาเป็นใด
ว่า ยกท่าวะ
บ่
ยกไปท่าบ่
บ่
เพื่อยกไปท่าแซกมาท่าวะ
บ่บ่เปลี่ยนช่างแล้ว <laughs> หลายช่างกะด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็อยากมารับจ้างข้อย ผู้ใดก็อยากมาทาสีเรือนข้อย เสียดายแต่เรือนหลังน้อยเนาะนี่สีควันบุหรี่พี่น้อง เวลาเราแนมมาไกลไกลน่ะเห็นเห็นแบบงามเดะเวลามาแบบไกลไกลเห็นแบบจางจางพี่น้องเอ้ย สีควันบุหรี่ออกทะเลทะเลนะพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเพิ่นเอากระบะคอยาวมาส่งพี่น้องเอ้ย เด้แนมเบิ่งไกลไกล นี่เนาะ เป็นจั่งใดสีนี้นะ พอได้อยู่บ่อ้าย
ที่ยังกับที่เผือกเลย
ฮะ
ที่เผือก
บ่แม่นได้สีควันบุหรี่ ตู้เตียงก็เฮ็ดเป็นเบิดแล้วว่ะเฟอร์นิเจอร์นะ
เนาะเฮ็ดเป็นเนาะว่า
เฮ็ดเป็นเด้อ
ก็เป็นบ่ซั่นแหละ
เป็นเบิดเด้อพี่น้องโยสิบอกกับเจ้าเฮาสิโฆษณาให้เด้ซะ เผื่อมีคนสนใจอยากรับจ้างเด้อเจ้าเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะ หากว่ามีลูกมีเมียนำหมู่พี่น้องหาเงินเก่งอยู่ <laughs> อ้ายกกหมู่แล้วนี่นะเป็นอ้ายแท้ๆเด้อพี่น้อง หนทางเส้นนี้ก็คนเที่ยวตลอดเนาะ โอ้อันนี้บ้านใหญ่ บ้านใหญ่เด้อนี่เด้อ โซ่หน้าดีกว่าพวกพุ่นน่ะ กล้องตั้งขึ้นอยู่กล้อง
ตั้งพวกเรา
อยากเห็นรูปหั้นนะอยากเห็นแบบเออ
ตั้งนี้
ทางผู้ที่ตีน
ว่าอีกท้าไปเลยอีกท้าไปก่อน
เอออีนี่จับให้เบิ่งแหน่เด้เด้พี่น้องอันนี้เป็นประตูใหญ่เนาะ นี่ ประตูใหญ่นะคะทุกคน
ดีแล้ว
โอ้โอ้สูงโพดเลยค่ะต้องลองดู
หมอพอดี
พอดีบ่
อยู่ด้านหนอผู้ดีแล้ว
เออ
ผมเพื่อผม ผมเห็นมันนะ
เออ งามอยู่บ่พี่น้องประตูใหญ่ได้นี่นะ
สองเส้นปลายสามเส้นพอดีแล้วตัดอีกเพื่อกระตีกระดูเดี๋ยว
นี่ อืม
เดี๋ยวเอาตัวใช้อยู่นี่
ลวดลายก็บ่อันนี้ปานใดเอาแบบ เรียบๆง่ายๆแน่เนาะ
มันก็บ่เรียบแล้วนี่ก็ได้
อย่างยากก็อ้ายเพิ่นก็บ่ บ่ได้ <laughs> ยากหลายก็อ้ายเพิ่นก็บ่ได้เนาะอันนี้พี่น้องดี งามบ่น้อ
กันทำกันนะ
นี่พี่น้องอันนี้เป็นประตูใหญ่เฮาเนาะ
ได้บ่ได้
ได้ได้ได้โอเคโอเค งามแหละ โอ้ยแข็งแรงอันนี้อ้ายข้อยนี่นักใหญ่ๆแล้วก็ยกได้เด้อพี่น้อง สีนี่ น่าจะสองลืมเด้อเด้อพี่น้องได้ได้แต่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันละเก็บรายละเอียดเนาะ อันนี้ก็ ถ้าแบบ เออให้เบิ่งก่อนหั้นนะพี่น้องเออว่าเฮา เรือนเฮาสีนี้เนาะอิหยังประมาณนี้เหลือเก็บรายละเอียดเหลือหลายอย่างพี่น้องเหลือตีนเหลือบัวเนาะ เหลืออ่า ด้านในเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นประตูห้องนอนแล้วก็ด้านหลัง นี่
ไอ้หมูยักษ์
โอ้ยแล้ว
บ่เฮาแนมเบิ่งคือใหญ่หั้นนะ
ตัวนี้มันพวกใหญ่
บ่เฮาแนมเบิ่งคือใหญ่บัดนั้นมันพอดีนะ นี่
ใหญ่มันเป็นโก้หมูร้ายไปยักษ์
<laughs> สองลืมแล้วว่ะพอบุญนาสีน่ะ
สองแล้ว
เออสองแล้วเราเราว่าพี่น้องเอ้ย เหลือทางในเนาะ
เอาหน่อยพ่อเนาะ
แต่พอดีอยู่
ดีอยู่
แต่ที่แล้ว
หั่นเด้
ดีเหลือกบก็ยังขอมัน
คนอยู่เนาะ ที่ของที่ทางไหน
อืม
อืมข้างในข้างใน
อืมมีแต่ถ้าอ้ายเพิ่นว่างมื้อใดก็ให้เพิ่นมาติดให้พี่น้องเอ้ย คิวงานเพิ่นหลายเด้เพิ่นเฮ็ดงามอ้ายข้อยนะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ อยู่บ้านเฮาบ่มีดอกบีกงบีโกสีประตงสีประตูนะพี่น้องเอ้ยมีแต่กระบะคอยาวนี่แหละเนาะค่ะขี่ไปไร่ไปนาขี่ไปหัวไปสวนขี่ไปดงไปป่าพี่น้องเอ้ย <laughs> กับมอเตอร์ไซค์ คู่ใจเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องอะ เฮ้ยถ่ายเบิ่งมุมมุมน่ะมุมนั้นข้อยรู้สึกว่ามัน ยาวเกินไปนะเรือนข้อยนะข้อยก็เลยแบบบ่ค่อยมัก มุมนั้นน่ะบ่ค่อยมักแต่ว่าน้ำหั้นมักมุมนี้เด้พี่น้องเนี่ย แบบถ้า ถ้าแบบสู่แสงแดดก็จะออกสีสว่างกว่านี้เด้พี่น้องอันนี้อากาศมันครึ้มๆหั้นเด้ ก็เลยแบบอืม เห็นแบบบ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะแต่ก็ โอเคแหละพี่น้องเอ้ยข้อยก็บ่มักสีแบบ เหลืองหรือว่าสีแดงหรือว่าสีแบบเออสีอื่นหั้นนะสีนี้ก็โอเคอยู่ มักอยู่พี่น้องส่วนส่วนตัวเจ้าของเนาะ ลมอีหลีพี่น้องเห็นบ่ลมแรงอีหลี ลมแบบโอ้โฮ ลมแรงขนาดเลย ลมเบิดมื้อ ลมหนาวพี่น้อง ถนนเส้นนี้ก็คนเที่ยวตลอดเด้อพี่น้อง คนบ้านห้วยเนาะเที่ยวส่วนหลายบ้านห้วยบ้านยางเพราะว่าบ้านใกล้กันพี่น้องเอ้ย อื้อค่ำมาแฮ่งบรรยากาศดี แล้วแล้วเพิ่นก็ยังมาเลี้ยงแบบนี้อยู่พี่น้อง เลี้ยงไว้ดีๆเนาะ ทั้งเบิดจักอันอ้าย
ประตูเพื่อน
บ่เอี่ยมนะจักจักบาน
ใช้บ้าน
ยี่สิบเอ็ดบานเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านเรียบเฮ็ด
บานเดียวบานประตูน้อยยี่สิบเอ็ด
บ้านใหญ่สี่บ้าน
บานใหญ่สี่บาน ใช้เวลาเฮ็ดจักเดือนอ้าย
เราเออ
ก็ต่างที่ บ่เฮิงเนาะ
ฮะ
ได้ได้ได้งานเนาะ
คันคันแบบว่าตั้งเฮ็ดนะ
เฮ็ดกันเดือนหนึง
เดือนหนึ่งเบิดนี้ได้
เฮ็ดกับเออเพิ่งเพื่อ
อืม
มาเฮ็ดเพื่อตากไม้แห้งไอ้ขอบมัน
อืม
เฮ็ดหางมันเฮ็ดเกี่ยวกับแล้ว
อืมอืม
หางไว้ ไอ้ไม้ไม้ไม่มันแห้งครับ
อืม
การไปซื้อเปลี่ยนจากเข้าใจง่ายเฮ็ดเป็นเกียไว้
เออเออเออ โอเค
ไล่โลด
โอเค
ที่ว่าบ้านใหญ่
กองไว้นี่ได้พี่น้องเอาสาดปกไว้แล้วก็เอาดินบล็อกเนาะเต็งไว้พี่น้องนี่สิครับพี่โกะข้อยาวเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยสีประตูก็อยากครับอยู่อ้ายวะถาน้องอยู่เพิ่นว่ามื้อใดน้องสิมีแล้ววะน้องมีพอสิได้ขอขับนำตอนนี้ก็คือขับกระบะคอยาวไปก่อน เขาเลข <laughs> เขาเลขเขาเลขมาถึงเลขหกร้อยล้านจักเทื่อมันว่าถ้าถึงเลขหกร้อยล้านมันสิออกอยู่นะพี่น้องกะว่าสี่สี่ประตูนะนี่เมื่อแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแล้วก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อมาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาไปเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย